บอกไว้ก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัว bi-turbo เหมือนกันนะครับ สีเทานั่นเองจะไม่เหมือนกับตัว Everest Titanium Plus ที่เป็นสีเงินนะครับ พูดง่ายๆด้านท้ายนี่เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็มีเดินด้ายเป็นสีเทาออก ตัวนี้จะเป็นด้ายสีส้มนะ สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถเดิมๆจากโรงงานนะครับสองรุ่นนะครับ จริงๆ เมื่อก่อนนะก่อนหน้านี้ครับก็คือตัวนี้สี่คูณสี่จะเป็นตัวที่ขายดีสุดของ Ford เลย แต่ณปัจจุบันเนี่ยมีอีกรุ่นหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวนี้ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็น Everest เหมือนกัน Everest ตัวนี้เรียกว่า Wildtrak ก็คือสี่คูณสี่เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีณปัจจุบันเลยนะครับ แล้วจริงๆ สองรุ่นเนี้ยมันมีข้อแตกต่างอะไรกัน แล้วทำไมตัวนี้ถึงขายน้อยลง ตัวนี้ถึงขายดีขึ้นอ่าเดี๋ยวข้อแตกต่างระหว่างสองรุ่นเนี้ยเดี๋ยวกุ้งพามาดูในคลิปนี้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยอธิบายตัวรถก่อนนะครับ รถรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ ราคาณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนราคาณปัจจุบันนะครับ สีถ้าเป็นสีพิเศษจะเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ในขณะที่ทางด้านซ้ายมือของผมก็คือตัว Everest Wildtrak นั่นเอง ตัวนี้ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ราคาห่างกันอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทสำหรับ สอง รุ่นนี้ แล้ว สอง รุ่นนี้ต่างกันยังไงบ้าง เครื่องยนต์ตัวเดียวกันไหม บอกไว้ก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัว bi-turbo เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดขนาด ห้าร้อย นิวตันเมตรทั้งคู่เลยนะครับ จับคู่มากับเกียร์ สิบ สปีดทั้งคู่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วงล่างเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นตัวเดียวกัน แล้วมันแตกต่าง ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของออปชันละกัน เรื่องออปชันแล้วก็พวกวัสดุอะไรต่างๆที่มาทำในส่วนของตัวของตัวรถนะ เวลาถ้าเกิดเราสังเกตด้านนอกเลยเนี่ย เดี๋ยวกุ้งพาดูอาจจะแบบ ขวาทีซ้ายทีสลับกันไปนะ อาจจะเป็น Titanium Plus สี่คูณสี่ หรือว่า Everest Wildtrak สลับกันไปนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแนะนำทีละจุด อย่างที่แตกต่างกันนะครับ ด้านหน้าถ้าเป็น Everest ตัว Titanium Plus สี่คูณสี่ เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีเงิน ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า หรือว่าชิ้นงานที่เป็นขอบด้านนี้นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าที่อยู่ตรงนี้กันชนหน้าตัว H แบบเนี้ยจะเป็นสีดำนะ กันชนหน้าตัวเนี้ยก็คือสีเดียวกับตัวสีรถหมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังเนี่ยจะเน้นความหรูหราหรือว่าพรีเมียม ก็คือจะเป็นสีเงินนั่นเองเนี่ย สีเงินเนี่ยมันจะให้ความพรีเมียมสำหรับตัวรถนะ ตัว Everest สี่คูณสี่ ก็ได้เป็นสีเงินทั้งคันเลยพวกชุดแต่งต่างๆ ในขณะถ้าเกิดเป็นทางด้านซ้ายก็คือตัวนี้ Everest Wildtrak นะครับ ตัวนี้ จะเน้นในเรื่องของแบบเขาเรียกว่ามองแล้วภาพลักษณ์เรื่องของภาพลักษณ์เนี่ยจะออกไปแนวลุยๆหน่อยก็จะเป็นสีออกเข้มๆดำเงาหรือว่าสีออกเทาๆ ถ้าอย่างดูดูตัวชุดแต่งนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวก้านกระจังหน้าเห็นไหมครับ มันจะเป็นสีเขาเรียกว่า Metal Grey สีเทาออกเข้มๆเงาๆด้วยนะนี่ครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าที่เป็นรูปตัว H ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นก้านยาวๆ ยาวไปถึงฝั่งนู้นน่ะจะเป็นสี Metal Grey หรือว่าสีเทานั่นเอง จะไม่เหมือนกับตัว Everest Titanium Plus ที่เป็นสีเงินนะครับ ตัวความหรูหราตัวนี้เน้นความหรือว่าความเขาเรียกว่าความดิบนั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี เหมือนกัน ก็คือไฟหน้าที่สามารถ ปรับองศาได้แล้วก็มีเรื่องของการป้องกัน นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟที่เพิ่มมุมมองเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรต่างๆ ออปชั่นไฟหน้านี้บอกเลยว่าเหมือนกันอ่าต่างกันหนึ่งที่แล้วนะก็คือกระจังหน้ากับสีพวกชุดแต่งอย่างที่บอกครับเนี่ยฮะเป็นสีดำเน้นความดุดัน ตัวนี้เป็นสีเงิน เน้นความพรีเมียม ต่างกันตรงนี้นะหนึ่งจุดละนะครับด้านบนฝากระโปรงอ่ะ Everest Wildtrak เนี่ยจะมีคำว่า Wildtrak ระบุมาเลยเห็นไหมครับ Everest Wildtrak จะมีมานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ อันนี้จะไม่มีเห็นไหมครับ สี่คูณสี่ จะไม่มี แต่อย่างที่บอกไปครับ ถ้าเกิดลูกค้าชอบกำลังเครื่องยนต์ต่างๆ สองตัวนี้เหมือนกันนะ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งคู่นะครับ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง หก โหมดเหมือนกันทั้งคู่นั่นเอง แก้มข้างเห็นไหมครับ Bi-Turbo ตัวนี้ก็ Bi-Turbo แต่ก็อย่างที่บอกครับ ตัวนี้เน้นความเป็นอ่าเรียกว่า Luxury หรือว่าความพรีเมียมเห็นไหมครับ ก็จะเป็นสีสีเงินนะครับ กระจกมองข้างด้วยก็จะเป็นสีเงินนี่นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวนี้ก็เน้นลุยๆหน่อยนะครับ เป็นสีออกเขาเรียกว่า Metro Grey เนี่ยทั้งคู่เลย Metro Grey หมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวรถนะเห็นไหมตัวนี้ ระบุอะคริลิกคำว่า Wildtrak ไว้ชัดเจนเป็นสีดำนะครับ นี่ดูสวยเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวไทเทเนียม จะขึ้นว่าไทเทเนียมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอะคริลิกสีเงินแบบนี้ นี่ ก็จะดูเขาเรียกว่าให้อารมณ์ต่างกันนะสองรุ่นนี้ ตัวนี้ออกแนวแบบลุยๆดุๆอันนี้ออกแนวแบบพรีเมียมหรือว่าดูดีหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวนี้ระบบเปิดประตูต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนกันนะเป็น keyless entry เหมือนกันนะครับก็คือจับปุ๊บเปิดรถขึ้นไปเลย หรือว่าจะล็อกก็คือจับแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยล็อกทั้งคู่นะครับเป็นแบบ keyless entry ทั้งคู่นะสำหรับตัวระบบการเปิดประตูของตัวรถเหมือนกันนั่นแหละพูดง่ายๆสองตัวเนี้ยนะครับบันไดข้างไม่ต่างกันเลยนะเหมือนกันเลยเห็นไหมครับก็จะมีขีบสีเงิน แต่ที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับ ราวหลังคาที่อยู่ด้านบนเห็นไหมฮะราวหลังคาของ Everest Wildtrak เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีความอเนกประสงค์มากกว่าก็คือพูดง่ายๆอ่ะมันสูงกว่าเห็นไหมครับ เวลาลูกค้าไปติดตั้งพวก rack หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถวางของหรือว่ารัดของได้สะดวกสบายกว่า จะไม่เหมือนตัว Everest ตัวไทเทเนียมเห็นไหมครับไทเทเนียมตัวนี้จะไม่ไม่ไม่ยกสูงขึ้นเลยก็คือต้องเป็นแบบหนีบอย่างเดียวอะครับเป็นแบบหนีบอย่างเดียวเลยอะครับสำหรับตัวนี้ก็เนี่ยเป็นข้อต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวนอกจากตัวกระจังด้านหน้า แล้วก็ตัวชุดแต่งพวกสีของกระจังต่างๆครับก็จะมีตัว ราวหลังคาที่อยู่ด้านบนที่เหลือนะครับลายล้อแม็กลืมบอกไปเป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันนะตัวนี้เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ หน้าก็เป็น สองห้าห้า นะครับ สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เหมือนกันนะตัวนี้ก็ สองห้าห้า แล้วก็ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เหมือนกัน แต่จะต่างกันที่ลายล้อแม็กตัวนี้ดูถ้าดูดีๆครับมันจะเป็นสีออกเทาๆตรงนี้ครับผมสีออกเทาๆตัดกับตัวสีเงินๆนะจะไม่เหมือนตัว Everest Wildtrak Everest Wildtrak เนี่ยจะเป็นแม็กสีดำเห็นไหมครับแม็กสีดำแล้วก็มีขีบสีเงินตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัว โลโก้ต่างๆที่อยู่ตรงนี้เป็นสีดำหมดเลยสำหรับตัว Everest Wildtrak ก็คือเน้นโทนดำหมดเลยนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะ ด้านหลังของตัวรถนะครับถ้ามองจากภายนอกเนี่ยดูดีๆนะครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature แอล อี ดี Signature นะครับพูดง่ายๆด้านท้ายนี่เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับสำหรับ Everest Wildtrak และ Everest สี่คูณสี่ นะครับผมมีฝาท้ายเขาเรียกว่า Kick Sensor ให้เปิดได้ สาม แบบเหมือนกันนะครับก็คือจะใช้จากตัวรีโมทก็ได้หรือจะเตะเปิดก็ได้หรือจะมาบีบที่ตัวฝาท้ายกระบะที่อยู่ตรงด้านนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับระบบเปิดฝาท้ายเหมือนกันนะสองรุ่นนี้นะครับไม่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันออปชันต่างๆของตัวรถเนี่ยกุ้งอาจจะไม่เจาะลึกลงไปนะเพราะว่าตัว Everest สี่คูณสี่ เนี่ยกุ้งเคยมีรีวิวไว้แล้วอันนี้กุ้งจะพาพามาดูเขาเรียกว่ารอบรถนะครับแบบเขาเรียกเรียวๆหน่อยว่ามันต่างอะไรกันบ้างอันนี้ก็เดี๋ยวสเปคเจาะลึกลูกค้าไปดูในตัวของการการอธิบายตัวรถตัว Everest สี่คูณสี่ ของกุ้งได้นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันที่มีความแตกต่างกันอีกนิดนึง เข้ามาภายในของตัวรถนะครับเดี๋ยวอันนี้กุ้งแนะนำตัว Everest Titanium สี่คูณสี่ ก่อนนะข้างในเนี่ยคอนโซลเนี่ยจะเป็นคอนโซลแบบอ่าเขาเรียกว่าหนังเย็บเนาะแล้วก็มีเดินด้ายเป็นสีเทาออกดำๆนิดนึงเข้มๆนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวคอนโซลที่อยู่ด้านในแล้วก็ตัวจอนะครับจะเป็นจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนั่นเองสำหรับตัวภายในของตัว Titanium Plus สี่คูณสี่ นะระบบความปลอดภัยต่างๆอันนี้กุ้งไม่ต้องพูดถึงเลยนะมีมาครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมเบรกฉุกเฉินหรือว่าระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติควบคุมรถให้อยู่ในเลนเนี่ยมีครบหมดเลยนะพวกนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับโมเดลใหม่ของ Ford ก็คือเพิ่มระบบเขาเรียกว่าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินหลังจากการชนแล้วนะป้องกันปัญหาการชนซ้ำซ้อนนั่นเองตัว Everest Wildtrak ตัวสองโมเดลเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Wildtrak หรือว่า Titanium Plus สี่คูณสี่ อันนี้มีให้ด้วยนะครับแล้วก็ภายในของตัวรถนะเป็นเบาะหนังเห็นไหมเป็นเบาะหนังแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำเลยนะแล้วก็ด้ายที่มาเดินก็จะเป็นสีดำหมดเลยครับไม่มีตีตาโลโก้คำว่า Wildtrak หรือว่าอะไรต่างๆไม่มีนะครับเพราะตัวนี้เป็น Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ เป็นเบาะหนังสีดำนั่นเองนะครับ Airbag เจ็ดลูกนะลืมบอกไปสำหรับตัวนี้ด้านในเนี่ยให้หัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะสำหรับตัว Everest ตัวท็อป สี่คูณสี่ นะครับนี่เบรกมือไฟฟ้านะครับมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึงหกโหมดอย่างที่บอกก็ก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยหมุนเอานะครับผมแล้วก็เกียร์ได้เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะครับเป็นหัวเกียร์ที่สามารถ ช่วยถอยจอดได้อัตโนมัตินะครับพูดง่ายๆนะครับก็คือสามารถถอยจอดแบบเข้าซองหรือว่าคู่ขนานได้สำหรับตัวนี้นะครับมาพร้อมกันเลยแล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายให้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ภายในเป็นแอร์แยกซ้ายขวานะครับปุ่มปิดเปิดพวกตัวไฟก็คืออยู่ทั้งในด้านนี้ทั้งหมดเนาะอ่าอยู่ด้านนี้ทั้งหมดนะครับผมออปชั่นภายในคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ เดี๋ยวเราไปดู Everest Wildtrak กันต่อนะครับว่ามีอะไรต่างจากคันนี้ไหมขยับเข้ามาภายในของตัว Everest Wildtrak กันนะครับแว็บแรกที่เห็นเลยนะครับคือวัสดุหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาทำเนี่ยเป็นหนังเย็บเหมือนกันนะครับแต่จะต่างกันก็คือด้ายที่มาเดินอ่าสังเกตดูนะครับตัวนี้จะเป็นด้ายสีส้มนะนี่เป็นด้ายสีส้มไม่เหมือนตัวเมื่อกี้แล้วนะครับสำหรับตัว Everest สี่คูณสี่ ตัว Titanium Plus ตัวนั้นจะเป็นสีออกดำๆใช่ไหมฮะเทาๆดำๆแต่ตัวนี้จะเป็นสีส้มเลยนะทำไมถึงเป็นสีส้มก็จะเป็นอารมณ์ของตัว อ่า Wildtrak นั่นเอง ออกแนวลุยๆหน่อยสำหรับตัวดีไซน์ภายในนะ ดูโดดเด่นขึ้นนะครับสำหรับตัวภายในเพราะมันเป็นสีตัดกันนะครับผมแล้วก็พวกฟังก์ชันหน้าจอเนี่ยกุ้งก็ไม่อธิบายแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับคันตัว Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ เลยนะครับสำหรับตัวนี้หน้าจอ สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะครับแต่ดูเบาะหนังเห็นไหมครับเบาะหนังตัวนี้ก็จะมีความเขาเรียกว่ามีความพรีเมียมหรือว่าดูมีความหรูหรากว่านิดนึงแอบหรูหราประมาณนั้นนะครับเบาะหนังเดินได้เป็นสีส้มมีตีตาคำว่า Wildtrak ด้วยเห็นไหมฮะนี่ มีตีตาคำว่า Wildtrak เลยนะครับสำหรับภายในที่แตกต่างกันเลยนะครับของตัว Everest Wildtrak เนี่ยก็คือถ้าเราสังเกตเลยเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปครับสีของตัวที่มาเดินต่างๆเนี่ยขอบเบาะหรือว่าพวกคอนโซลต่างๆ แล้วก็ตัวนี้โลโก้ที่ตีตาคำว่า Wildtrak ภายในต่างกันแค่ประมาณนี้ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะเลยนะครับสำหรับความแตกต่างของรถ สอง รุ่นนี้นะครับ ความต่างของตัวรถ ก็อย่างที่บอกครับก็จะมีแค่ในส่วนของตัวชุดแต่งที่เป็นโครเมียมกับชุดแต่งที่เป็นสี Meteor Grey นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวภายในก็จะมีต่างกันในเรื่องของเบาะแล้วก็สีที่สีด้ายที่เอามาเดิน แล้วก็ราวหลังคานะครับสำหรับความอเนกประสงค์ก็ต้องยกให้ Everest Wildtrak ถ้าเราไม่ได้เน้นการใช้งานแบบอเนกประสงค์เหมือนตัวนี้นะครับหรือว่าเราใช้ปกติทั่วไปเนี่ยตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าตัดสินใจดูได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปราคารถเนี่ยต่างกันอยู่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับ สอง รุ่นนี้ สเปคนะครับต่างกันไม่กี่จุดนะครับอย่างที่บอกไปหลักๆเลยก็ประมาณ สามสี่ จุดนะครับสำหรับ สอง รุ่นนี้นะครับจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับราคาห่างกันอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาท อันนี้ลูกค้าตัดสินใจได้ ว่าจะเป็นตัว Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ ดี หรือว่าจะเป็น Everest Wildtrak สี่คูณสี่ ดี นะครับสำหรับคลิปนี้พามาดูประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ